การคัดเลือกคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนแทนคณะกรรมการชุดเดิมที่หมดวาระลงที่ผ่านมา มีอิหม่ามสามมัสยิดประกอบด้วยมัสยิดญามิอุลอิสลามแม่สะเรียง มัสยิดอันอิสลออำเภอปาย และมัสยิดนูรุตตักวาอำเภอเมือง เป็นผู้คัดเลือกคณะกรรมการชุดใหม่ มีผลทำให้นายชาติชายอุสมานน้อยสกุลได้รับการเสนอชื่อและดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนคนใหม่ เรามาอู้คุยกับคุณชาติชายน้อยสกุลในฐานะอามีรผู้นำสูงสุดในองค์กรศาสนาอิสลามในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ถึงวิสัยทัศน์การทำงานหลังจากที่ได้รับตำแหน่ง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับผมชาติชายหรืออุสมานน้อยสกุลนะครับ ปัจจุบันเป็นดำรงตำแหน่งประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นอิหม่ามมัสยิด นูรุตตักวาอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนนั้น ในส่วนตัวแล้วผมเนี่ยอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับแต่ว่ามัสยิดใหญ่นั่นก็คือส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่แม่เสรียงและอำเภอปายนะครับเรามีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดด้วยกันอยู่สิบเอ็ดท่านด้วยกันนะครับก็มีแม่เสรียงเจ็ดปายสามแล้วก็อำเภอเมืองหนึ่งนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับปีนี้ก็ชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้โอกาสคนรุ่นใหม่นะครับผมก็ปัจจุบันก็อายุสี่สิบเก้าปี หน้าที่ราชการปัจจุบันผมดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับโดยภารกิจส่วนรวมแล้วผมถือว่าผมมีภารกิจค่อนข้างเยอะแต่ในส่วนของมุสลิมเราแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาผมก็จะเป็นตัวประสานในระหว่างภาครัฐกับในส่วนของสังคมมุสลิมเราอยู่แล้วอยู่นะครับปีนี้นั้นก็ได้รับความไว้วางใจให้มาดำรงตำแหน่งนี้ฉะนั้นในส่วนตัวแล้วผมก็จะมีแนวทางอยู่สองอย่าง หนึ่งอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีงามในชุดที่ผ่านๆมาเขาทำอยู่แล้วเราก็จะสานต่ออันที่สองอะไรที่คิดว่าทำแล้วจะให้สังคมมุสลิมนั้นเป็นที่ยอมรับแล้วก็มีสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นผมก็จะพยายามที่จะทำโดยการของผมนั้นหนึ่งเราจะให้เกียรติกับผู้อาวุโสนะครับคณะกรรมการแล้วผมก็มีแนวทางที่จะตั้งคณะทำงานเป็นฝ่ายต่างๆขึ้นมาและที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องไม่ลืมผู้อาวุโสก็คือที่ปรึกษาที่ผมจะนำเข้ามาในการทำงานปรึกษาหารือกันเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราจะต้องเอาศาสนามาเป็นที่ตั้งเอาศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินงานเราอาจจะไม่เหมือนเขาทุกอย่างเพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามีการประชุมมีการมุชาระแล้วนั่นคือสิ่งที่อัลเลาะห์และนบีนั้นรับรองที่จะให้เกิดความสำเร็จถึงแม้ว่ามันจะมีความผิดพลาดแต่ว่าอัลเลาะห์ก็จะให้การช่วยเหลือผมหวังว่าอย่างนั้นนะครับผมครับผมแล้วนโยบายนะครับในการทำงานเกี่ยวกับมัสยิดนะอันในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะจัดให้มีการประชุมนะครับการประชุมประจำเดือนของคณะกรรมการโดยที่จะมีการเป็นลักษณะการประชุมสัญจรนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่แม่เสรียงอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอปายนะครับเราจะพยายามเพราะว่าการที่เราไปประชุมเนี่ยเราจะได้เห็นบริบทของแต่ละพื้นที่นะครับปัญหาอุปสรรคแล้วก็แม่ฮ่องสอนนั้นจะมีปัญหาในเรื่องของเด็กต่างด้าวอะไรต่างๆแล้วก็คนที่เขา ทุนการศึกษาของเด็กโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะพยายามให้แต่ละพื้นที่นั้นเอาปัญหาและอุปสรรคนั้นมาคุยกันให้บ่อยขึ้นให้มากขึ้นแล้วก็จะมีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นให้มาเป็นที่ปรึกษาไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นหรือส่วนราชการนะซึ่งตอนนี้เราก็ได้เรารอคำสั่งแต่งตั้งอีกทีหนึ่งว่าถ้าเราได้รับคำสั่งแต่งตั้งในการปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ยเราจะต้องมาประชุมเพื่อกำหนด เหมือนกับเป็นพันธกิจและวิสัยทัศน์ของกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนว่าบริบทของเรานั้นอาจจะไม่เหมือนกับแต่ละที่แต่เราจะมาปรับทำยังไงให้ มีแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ในการทำงานนั้นให้ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับผมก็ในส่วนของฮาลาลนั้นผมมีนโยบายหลักๆอยู่สองอย่าง อันที่หนึ่ง คนที่จะปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับกิจการของฮาลาลของจังหวัดนั้นจะต้องประกอบไปด้วยสองส่วนส่วนคือผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายสองผู้ที่มีความรู้ทางด้านศาสนาซึ่งตอนนี้เราก็ได้ฟอร์มทีมไว้ละฟอร์มทีมนี้เราก็คืออย่างน้อยเราก็จะมีคนจากอำเภอแม่เสรียงและอำเภอปายนะครับซึ่งจะมีคนที่เขามีความรู้ทางด้านศาสนาเนี่ยเพื่อที่จะมามาช่วยเรานะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าเพื่อให้เกิดความมั่นใจในการทำงานแล้วอันที่สองนโยบายของผมก็คือว่าทำอย่างไรให้ช่วยชาวบ้านได้มากที่สุด ค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมเราอยู่ได้เขาอยู่ได้เราจะไม่เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาเป็นประเด็นว่าเราจะต้องมีรายได้มากขึ้นแต่ในขณะที่เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านขายไม่ได้ทำไม่ได้เขาก็จะไม่เข้ามาสู่ในระบบเราเขาก็จะถอยหลังไปดังนั้นเราจะทำยังไงให้เขาอยู่ได้เราอยู่ได้ดังนั้นค่าธรรมเนียมเนี่ยผมบอกเลยว่าเราจะอยู่ในระดับต้นๆนะครับเพื่อที่จะช่วยเขาและไม่เน้นเรื่องรายได้จากการฮาลาลนะครับผมก็อยากจะฝากขอความร่วมมือนะครับแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวเนาะ ผมก็อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่นะครับปัจจุบันผมอายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับผมก็พยายามที่จะเอาคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเข้ามาทำงานไม่ใช่ว่าจะเป็นเลขาผมก็จะเป็นปลัดอำเภอแม่เสลียงนะครับแล้วก็มีพรรคพวกที่แบบเป็นข้าราชการเป็นพ่อค้าเป็นอะไรมาแต่เราก็จะมีผู้อาวุโสไว้สำหรับให้ข้อคิดให้ข้อแนะนำและคนที่เขามีความรู้ความสามารถในแต่ละด้านนั้นเข้ามามาทำงานอันนั้นก็ ผมหรือคณะกรรมการเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานนี้สำเร็จได้แน่นอนนะครับอันนั้นเราจะขอความร่วมมือทุกท่านมีอะไรที่จะแนะนำหรือว่าจะให้ข้อเสนอแนะกับทางคณะกรรมการยินดีและขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งขอรับตอบแทนทุกท่านนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สรรผู้แทนในองค์กรนำของแต่ละจังหวัดนั้นการทำงานศาสนาเป็นตัวแทนในการสร้างความเข้าใจ ประสานงานกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนพร้อมกับภาพลักษณ์การสร้างความเข้าใจในอิสลามที่ถูกต้องอันนำมาซึ่งสันติสุขสู่สังคมโดยรวมขออัลเลาะห์ตะอาลาช่วยเหลือการทำงานของพวกท่านอันจะนำพาสังคมมุสลิมในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจริญก้าวหน้าต่อไปอามีนชุมพลศรีสมบัติข่าวมุสลิมจังหวัดเชียงใหม่รายงาน